บั้นปลายลำพัง ต้อย วิราวรรณ ตอบแล้วน้องตูมตามไปไหน เป็นอดีตนักแสดงเด็กชื่อดัง ตูมตาม วศิน มีปรีชา ที่แจ้งเกิดจากบทลูกหมู บทบาทเด็กน่ารักอ้วนจ้ำม่ำในละครแรงรัก ที่เป็นที่รู้จักเมื่อหลายสิบปีก่อน และเป็นลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ พิลาวรรณ ประสบศาสตร์ แต่ปัจจุบันตูมตาม วศิน มีปรีชา ได้หันหลังให้กับวงการบันเทิงแล้ว โดยหากย้อนกลับไปเมื่อ 30 กว่าปีก่อน เจ้าตัวเริ่มเล่นละครตั้งแต่อายุไม่เต็ม 2 ขวบ มีผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์มากมายหลายเรื่องเช่น แรงรัก รับบทเป็นลูกหมูของแม่หนูดี หรือสินใจเปล่งพานิชที่ทำให้แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักทั่วบ้านทั่วเมือง ก็ยังไม่รู้ว่าตูมตามจะกลับเข้าวงการบันเทิงอีกไหม เพราะคุณแม่เองก็เป็นนักแสดงในวงการบันเทิงอยู่แล้ว โดยตอนนี้เจ้าตัวได้ย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศอย่างถาวร อาศัยอยู่ที่นครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา และหันไปเอาดีด้านเชฟอาหาร ซึ่งตูมตามได้เรียนต่อที่สถาบันสอนการทำอาหารและเบเกอรี่ชั้นสูง The International Culinary Center หลักสูตร Professional Culinary Arts ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีข่าวกระจายไปทั่วโลกโซเชียลว่านักแสดงรุ่นใหญ่พิลาวรรณ ประสบศาสตร์ คุณแม่ของอดีตนักแสดงเด็กตูมตาม วศิน มีปรีชา เสียชีวิตในวัย 65 ปี ซึ่งเพื่อเป็นการยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริง ทีมข่าวออนไลน์ได้โทรไปสอบถามเจ้าตัวโดยตรง ยังนะคะยังอยู่ สบายดี ตอนที่เห็นข่าวตัวเรากับลูกๆเองก็ไม่ได้ตกใจ เพราะเรายังคุยโทรศัพท์กับลูกอยู่ แต่เพื่อนๆคนที่รู้จักเขาก็ตกใจกันมากๆ คุณหน่องอรุโนชาบอดแคสต์ก็โทรมาเช็คกันใหญ่ว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้มีจังหวะที่ต้องไปธุระข้างนอก แล้วทิ้งโทรศัพท์ไว้ไม่ได้รับสาย ยิ่งทำให้ทุกคนตกใจ นึกว่าเราเป็นอะไรไปจริงๆ นี่พี่ก็แปลกใจอยู่ว่าวันนี้พาน้องหมาไปหาหมอที่โรงพยาบาลสัตว์ ทำคนมองหน้าเรากันใหญ่ มาเห็นข่าวที่เพื่อนส่งมาให้ ถึงรู้ว่าคนมองเราเพราะข่าวนี้ ยังสบายดีค่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาเอามาจากไหน แต่ก็ขอบคุณนะคะ รูปที่ลงค่อนข้างสวยอยู่เลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก newheadline.info ขอบคุณค่ะ